สวัสดีครับ วันนี้ผู้จัดการพิเชษสมบัติจากโตโยต้านครธนนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ กระบะตอนเดียว ซึ่งเราอัปเกรด การแต่งนะครับในสไตล์ตัวท็อปของรุ่นก็คือ GR Sport นะครับ มาดูกันว่าคันนี้นะครับกระบะ สองจุดแปด โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาตั้งปัจจุบันก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้มาดูกันว่าเราอัปเกรดแต่งให้หล่อๆเท่ๆ จบออกจากโชว์รูมมีอะไรกันบ้างแบบนี้ครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับผม คันนี้ก็อัปเกรดด้านหน้าเป็น GR Sport นะครับ ชุดกระจังหน้า GR Sport นะครับผมตัวนี้แล้วก็โลโก้โตโยต้าสีแดงเพิ่มความร้อนแรงให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวพูดง่ายตัวชุดกันชน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับผมแล้วก็ไฟตันบอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็คือเราดีไซน์ ตกแต่งแบบ GR Sport ตัวเหมือนตัวสี่ประตูเลยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับแต่ตัวโทนสีนะครับลูกค้าต้องการโทนสีแดงคือโตโยต้าสีแดง แล้วก็ตัวชายล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้เลือกได้นะครับว่าลูกค้าจะเอาสีเงิน หรือว่าตัวด้านล่างก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันก็ได้ครับ เหมือนกับตัว แบบที่มาจากโรงงาน แต่ลูกค้า ขอเป็นโทนดำดุดันนะครับ ผู้จัดการพิเศษก็จัดให้นะครับ มาดูกันต่อเลยแล้วก็ ตัวด้านข้างนะครับก็คือจะเป็นโป่งล้อนะครับ GR Sport โป่งล้อหกนิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวแก้มยังเป็นแก้มเดิมนะครับเลือกใช้โป่งล้อที่ไม่ต้องเปลี่ยนแก้มเพราะว่า ไม่อยากจะไปอ่าตัวรื้อรถลูกค้าตรงนี้ครับเพื่อเปลี่ยนแก้มซึ่งการประกอบกลับมันก็จะไม่เหมือนกับตัวที่มาจากโรงงานแล้วก็ แต่งเนี่ย หาโป่งที่มันเป็นแบบ ที่รองรับกับแก้มเดิมของรถนะครับผมแล้วก็ ต่อมาที่เราอัปเกรดตรงนี้ก็คือช่วงล่างนะครับ ยกสองนิ้วนะครับผมจาก YONG ครับติดตั้งที่ original ของผู้ผลิตปีกนกตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จัดเซตยกจัดทรงนะครับผม นะครับยกสองนิ้วแล้วก็ใส่ดอกเพลา อ่า ตัวล่างตรงเพลาด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว ล้อนะครับก็ใส่ยางขอบสิบหกนะครับสองของห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกลายได้นะครับอยากได้ลายแบบไหนก็เลือกได้แล้วก็ยางตัวนี้ นะครับสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดสามตันนะครับ ตรงตามคอนเซปต์การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับผมตัวล้อตัวลายก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับแล้วก็ ต่อมาที่เราอัปเกรดก็คือตัว กระจกนะครับครอบสีดำเงาแล้วก็ มีไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวนี้แล้วก็พับปรับพับด้วย รีโมทได้นะครับรีโมทที่กุญแจรถได้เลยนะครับหรือว่า แต่งเติมออปชั่นให้มีความหรูหราเพิ่มเติมนะครับแล้วผมแล้วก็ สิ่งที่เราทำเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือเพลทนะครับเป็นสี ดำนะครับเพิ่มความดุดันให้กับรถ ตัว GR Sport คันนี้ครับมือดึงก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแล้วก็กรอบรองมือจับก็เป็น Kevlar นะครับผมอ่าอันนี้จัดให้แบบนี้ทรงนี้เลยครับได้รถ ตอนเดียวแบบ GR Sport นะครับอีกอย่างหนึ่งบันไดข้างนะครับบันไดข้างเราก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบในสไตล์ GR Sport ก็จัดให้ครับผม บันไดข้างแล้วก็มีเพจ GR Sport นะครับสัญลักษณ์ของความร้อนแรงความสปอร์ตของโตโยต้านะครับตรงนี้จัดให้อย่างสวยงามเลยมาดูกันต่อครับด้านหลังก็ เสริม แหนบนะครับเสริมแหนบยี่สิบมิลสองเส้นนะครับข้างละสองเส้นก็ เซ็ตค่ารับน้ำหนักบรรทุกได้ สูงสุดสามตันนะครับผมแล้วก็จัดทรงยกนะครับให้คันนี้ออกมาดูหล่อ ดูเท่ดูดุดันครับไม่เหมือนใครนะครับคันนี้ นะครับสอดรับกับ นะครับ balance กับตัวรถนะครับไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ ไม่ไม่เตี้ยจนจนเกินไปครับอันนี้ก็เซตทรงให้เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ การเซตค่าของแหนบนะครับก็คือจะรถเปล่าเนี่ยเราก็วิ่งปกติไม่แข็งนะครับคือความนิ่มนวลเหมือนกับรถที่ออกจากโรงงานโดยที่ยังไม่ได้ดัดแปลงแล้วผมแต่เวลาบรรทุกหนักก็รับน้ำหนักได้สูงสุดสามตันครับอันนี้ผู้จัดการพิเชษจัดให้เหมือนกันนะครับผมมาดูกันต่อด้านหลังนะครับ ด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ นะครับการใช้งานก็ติดตั้งกล้องถอยหลังให้นะครับผมตรงนี้ แบบที่ตัวนอกเขาใช้กันก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปนะครับกล้องถอยเพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะครับผมตรงนี้แล้วก็ ตัวบันได หลังนะฮะกันชนท้ายนะครับมีห่วง สีแดงนะครับไว้สำหรับเกี่ยวไว้สำหรับลากแล้วก็มีไฟถอยนะครับสะดวกแล้วก็ปลอดภัยในยามค่ำคืนตรงนี้ครับเป็นรุ่น ที่ เลือกมา คือดีไซน์มันจะเข้ากับตัว เรียกว่าการตกแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับผมอ่าอันนี้คือตัว เรียกว่าการตกแต่งในสไตล์ GR Sport ของเรานะครับผมมาดูกันต่อออปชันที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเรื่องกระจกมองข้างปรับ พับด้วยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็พับออโต้ด้วยรีโมทนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็จะมี ตัวสวิตช์นะครับอันนี้เราอัปเกรดอุปกรณ์นะครับมีสวิตช์ ปรับปรับพับด้วยระบบออโต้ได้นะครับอันนี้ก็คือ ตัวเริ่มต้นตัวโรงงานจะไม่มีแต่ ผู้จัดการพิเชษติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าได้ครับไม่มีปัญหาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับตรงนี้ เราสามารถติดตั้งอัปเกรดอุปกรณ์เสริมเข้าไปได้นะครับ นะครับอันนี้ นะครับถ้าประตูไม่สนิทนะครับรถจะล็อกไม่ได้นะครับแสดงว่าฝั่งนั้นผมปิดประตูไม่สนิท นะครับผมถ้าประตูสนิทนะครับรถก็จะล็อกได้นะครับผมอ่า ครับสังเกตที่กระจกมองข้างนะครับก็จะปรับพับตาม ที่เราล็อกได้ครับออปชั่นแบบนี้ ไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครทำได้เหมือนแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ดูรถเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าในการที่จะออกรถ แบบนี้นะครับแคมเปญแบบนี้ มี เงื่อนไขอะไรยังไงบ้างครับจริงๆคือการออกรถแบบแต่งในสไตล์ GR Sport นะครับเริ่มต้นจริงๆคือถ้าเป็นลูกค้านะครับผม มีเคยมีประวัติผ่อนรถมาแล้วมีประวัติดีนะครับมีประวัติเครดิตดีเงี้ยก็สามารถออกรถฟรีดาวน์พร้อมแต่ง แบบ GR Sport แบบเซตนี้ทั้งคันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยถูกนะครับ ก็สามารถ ใช้เงื่อนไขได้นะครับคือดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนสี่ปีจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับแต่ดอกเบี้ยพิเศษขึ้นอยู่กับแคมเปญโปรโมชั่นช่วงระยะเวลาที่โตโยต้าจัดให้นะครับหรือว่า รายละเอียดต่างๆการตกแต่งครับอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนทักทายมาได้ครับในช่องทางที่ขึ้นให้ในหน้าจอครับหรือว่าถ้าลูกค้ามีรถเก่าอยากจะมา turn ก็รับ turn นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็สามารถ เซ็นไฟแนนซ์ออนไลน์ได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านที่ทำงานถ้าไม่สะดวกมารับรถก็สามารถใช้บริการรถสไลด์ไปส่งได้อย่างคันนี้ลูกค้าก็อยู่ใกล้ๆนะครับสระบุรีก็ มาใช้บริการผู้จัดการพิเชษในการแต่งรถในสไตล์ GR Sport ให้ซึ่ง เราก็คุยกับลูกค้าพูดตรงๆว่าลูกค้าอยากได้สไตล์แบบไหน ทรงไหนจัดให้ได้หมดล้อนะครับการใช้งานแบบไหนอยากได้ล้อ สิบหก สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ ก็ใส่ได้หมดครับเพราะว่าตัว GR Sport พอเราแต่งจัดทรงปั๊บสามารถใส่ล้อได้ใหญ่ถึง ยี่สิบ ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ทรงออกมาสวยแล้วก็ เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสนใจทักทายมาในช่องทางนะครับ ที่ขึ้นให้หน้าหน้าจอนะครับก็ทักทายมาได้ครับผู้ผู้จัดการพิเชษยินดีให้ข้อมูลให้คุยกันในการแต่งรถนะครับ ตรงนี้เลยว่าแต่งครบจบออกจากโชว์รูมพร้อมใช้งานผู้จัดการพิเชษจัดให้สวัสดีครับ